คงได้ต้องถอยออกไป หมดความหมาย ไม่มีค่าให้เธอต้องทนเก็บไว้
เล่นกล้องด้วยเล่นกล้องด้วย
ต้องยอมแพ้ให้คนที่เธอรับไม่อยู่ในใจ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไร แต่ที่รู้คือรักเขามากจนแต่ฉันออกไป หมดความหมาย ไม่อยู่นะแม้ฉันจะมาก็ใช่ไหม
อุตส่าห์จะไม่ขำ
ให้ฉันไม่เคยเป็นที่หนึ่งในใจ เธอให้ฉันเป็นโลกทั้งใบ ไม่ว่าฉันเป็นอะไร ก็แพ้เขาหมด
มีสะดุด
ลืมเนื้อ
4545
หมดความหมาย ให้เธอต้องทนเก็บไว้
โคตร acting อ่ะ
ยอมแพ้แม้ฉันแต่เป็นที่หนึ่งในใจ ตั้งแต่เมื่อไร ฉันจะมาก่อนใช่ไหม เป็นที่หนึ่งในใจ เคยให้ฉันเป็นโลกทั้งใบ ไม่ว่าฉันเป็นอะไร ก็แพ้เขาหมด
โอ้โห ตอน